ผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยคือดินเราอะไม่มีกลิ่นไม่คันปกตินะคะ หน้าเนี้ยนะคะหนึ่งไร่จะอยู่ที่สามตันเจ็ด สามตันแปดแต่ของเราเนี่ยอยู่ที่หนึ่งไร่ห้าตันสองแล้วก็ห้าตันสองที่เราขุดไปอะมีเสียแค่ยี่สิบโล
อ่า โอ้น้ำหนักดีนะคะ
ค่ะแล้วก็หัวสวยด้วยทรงสวย
ถ้าอย่างเงี้ยทุนต่อไร่อะเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นบาท
อันนี้คือการขุดครั้งแรกจากผลลัพธ์อัลตราซอยเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะบอกได้ไหมว่าปีนี้ใช้ทุนทั้งหมดเท่าไหร่
สี่หมื่นห้าต่อไร่
สี่หมื่นห้าต่อไร่ประหยัดไป
ค่ะ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นใช่ค่ะ
โอ้โห
อันนี้คือคิดเผื่อด้วยนะ
คิดเผื่อแล้ว
คิด ใช่ค่ะมันประมาณสี่หมื่นนิดๆแต่เราแต่เราแบบว่าถั่วเฉลี่ยให้เยอะไปเลยก็คือสี่หมื่นห้า
อืม โอ้แล้วผลลัพธ์เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ประมาณตันหกต่อไร่แล้วถ้าอย่างเงี้ยไร่ละห้าตันกว่าเนี่ยถ้าทั้งสิบไร่เนี่ยจะได้ประมาณเท่าไหร่
ใช่ค่ะค่ะ สองล้าน
สองล้าน
ใช่ค่ะ
แต่ลงทุนไปทั้งหมดสี่แสนห้า
ใช่ค่ะ